ครับพี่น้องมันก็ จะเป็นรูปแบบนี้แหละครับพี่น้องการ ที่คนอีสานคือเฮานะครับนับถืออะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ต้อง นับถือไปถึงที่สุดนะครับแล้วก็ให้ความเชื่อนะครับเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำนะครับ เป็นประเพณีนะครับเป็นประเพณีที่ ทำกันมาแต่เนิ่นนานแต่พ่อแต่แม่พี่น้องครับบ่าวญ้อก็อยู่แบบนี้เลยพี่น้องเลย ก่อนไปลงล่ำโรงเรียนนะครับสมัยยามน้อยนะครับปหนึ่งปสองพี่น้องครับอยากกินบ่มีได้ครับขนมข้าวต้มที่ดีๆนะครับก็มีแบบนี้แหละครับพี่น้องครับมีกับเขามีอ่าข้าวต้มข้าวต้มนั่นนี่แหละที่ทากินนะครับรอเทียนดับเลยพี่น้องนั่งเฝ้าจนเทียนดับนะครับแล้วจังได้กินนะครับก่อนไปลงน้ำโรงเรียนนะครับเต็มกระเป๋าแล้วพี่น้องครับมื้อนี้บอกว่าน้ำส้มน้ำหวานนะครับอ่าแล้วก็กินมกนั้นมกนี้นะครับก่อนจะได้ไปโรงเรียนนะครับมองเหลือที่เฮ็ดคือกันนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับเอาไว้พบกัน อี พี หน้าพี่น้องบ่าวญ้อพาเพลินนะครับอ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางเลยพี่น้องทาง Facebook ทาง YouTube นะครับแล้วก็ เอาไว้พบกัน อี พี หน้าบ่าวญ้อนะพาไปดูอะไรนะครับทำอะไร สืบสานประเพณีบ้านเฮาอยู่แบบบ้านๆนะครับค้าขาย ตลาดนัดแล้วก็วิถีชีวิตนะครับใน เรื่องที่บ่าวญ้อทำนะครับก็จะถ่ายทอดมาแบบพี่น้องได้เบิ่งนะครับอาจจะสนุกเฮฮามีความรู้สาระบ้างปนกันไปพี่น้องครับเอาไว้พบกันใน อี พี หน้าครับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ